สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่เราเอายางมาจำหน่ายครับนี่สถานที่จำหน่าย โอ้แสดงว่า ยางร้านนี้เอา ไปจำหน่ายที่ทางภาคกลางเยอะแล้วครับวันนี้ก็ผมน่าจะเป็น เจ้า เจ้าที่สองนะครับนั่นนั่นเจ้าแรกก็มาลงแล้วนะคุณผู้ชม นี่แบบนี้ครับวันนี้ วันนี้พัน วันนี้พนักงานมีอยู่คนเดียวครับคุณผู้ชม เออ เดี๋ยวก็ อ้าวขึ้นแล้วอ้าวขึ้นแล้วอ่าช่างตาช่างแบบนี้มันสบายดีครับคุณผู้ชมมันง่ายดี คุณพี่ทำงานอยู่คนเดียวครับมามาดูวิธีทำนะครับ ดูคุณพี่จะทำอย่างไรนะครับ มาพอคุณพี่ปัจจัยจะได้นะครับท่านผู้ชมมาพอแล้วครับ <laughs> วันนี้เป็นพระเอกคนเดียวครับอันนี้มาพอ <laughs> พี่ว่า ทีมงานเหลือคนเดียวครับวันนี้ โอ้ ให้พี่ทำมาคนเดียวครับผมไม่ช่วยละผมจะถือกล้อง <laughs> แต่พอดียางเราไม่เยอะนะครับยางเราเหลือแค่นั้นแหละ ยางเราวันนี้เราได้ประมาณแปดกระสอบครับ มาดูว่าวันนี้เราแปดกระสอบเราจะได้กี่บาทครับคุณผู้ชม คงไม่ถึงหมื่นมั้งคุณผู้ชม เต็มที่ก็ประมาณสักแปดพันได้ครับ ดู ดูดูครับวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ห้ากระสอบละหกเจ็ดแปดแปดกระสอบ เราเดาว่ากระสอบละ อ่า สี่สิบกิโล แปดสี่สามสิบสองสามร้อยโลครับคุณผู้ชม ประมาณนั้นสามร้อยโล เดี๋ยวผมต้องเก็บถุงปุ๋ยไปให้นะทีมงานอีกนะครับเพื่อนๆโอ้มันผมต้องหาวิธีล้างครับผม ดีทีมงานไม่มาเหลือแต่ผมคนเดียวโอ้ผม ทำไปยังไงเพราะมันกระสอบมันเหม็นด้วยนะ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าจะเอาไปยังไงครับ เออมันไม่มีถุงดำด้วยนะเดี๋ยวต้องหาถุงดำ ขอถุงดำ ร้านค้าจะมีให้เราหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวดูนะครับผู้ชมอดใจรอสักครู่นะครับ เอาละคุณผู้ชมมาดูแล้วครับตาชั่งของเราวันนี้จะขึ้นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันต้องหัก มันต้องหักเข่งโลหะด้วยนะคุณผู้ชมมันต้องหักเข่งโลหะด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับนี่การการ การซื้อยางของบริษัทเปิ้ลนะครับการซื้อยางของบริษัทเนี่ยเขาจะเอาลงแบบนี้นะครับเดี๋ยวรถ รถจะถอยไปนะครับคุณผู้ชม รถจะถอยไปนะครับอ้าวเราไปดูกันแล้วครับ คุณผู้ชมมาดูเลยตอนนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็หักเข่งนะครับเข่งโลหะนะครับ เหลือเท่าไหร่นะคุณผู้ชมมาดูดู อ้าว อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่ อ่า ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ ผมจะให้คุณพี่เขาโอนนะครับผมไม่รับเงินสดนะครับ เพราะว่า ผมไม่สะดวกครับ เพราะผมเดินเดินกลางป่าครับข้าง นี่ครับมันเป็นป่ามาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะปล้น <laughs> นี่คุณผู้ชมเข้ามานี่เป็นป่าทางนั้นนะครับประมาณสองกิโลเมตร เดี๋ยวเขาจะปล้นผมนะครับนี่ผมจะให้คุณพี่ โอนให้ครับ โอนเมื่อไหร่ก็ได้นะคุณพี่แล้วแต่สะดวก เดี๋ยวเราไปดูในคอมพิวเตอร์นะนี่เขาจะมีคอมพิวเตอร์นะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับนี่คุณผู้ชมเทเรียบร้อยแล้วครับเทเรียบร้อยแล้ว เออนี่คุณผู้ชมเรียบร้อยเทเรียบร้อย ภารกิจเราก็เสร็จไว้ตรงนี้นะครับ ก็ มาดูคุณพี่จะหักเท่าไหร่นะครับ กำลังบอกโทรศัพท์อยู่นะครับ อ่า คุณพี่ถ่ายภาพไปแล้วนะครับนี่นะสมัยใหม่นะครับใช้โทรศัพท์ถ่าย <laughs> ถ่ายมือถือ มือถือถ่ายสมุดบัญชีแล้วก็ จะทำการโอนกันนะครับ คงจะไปนั่นนะครับคงจะออกที่บินนะครับคงไม่คอมพิวเตอร์เขาไม่ผมไม่ทำให้แล้วนะไม่ทำแล้วเนาะ
ทำอยู่ครับ
อ๋อทำอยู่ทำอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูดูดู อ่าดูดู เออมันบินมาออกก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่มันเป็นสมุดเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เลย อ่าเหลือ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 เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ตืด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 กำลังระบบแล้วคนหารอยู่
ครับได้แล้วครับ
ได้แล้ว ไหลของพี่สองร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหม
ครับสองร้อยสองห้าโลครับ
เหลือสองร้อยยี่สิบห้ากิโลเหลือสองร้อยยี่สิบห้ากิโลครับคุณผู้ชม
พอไอ้ตะเข่งสองร้อยห้าโลครับ
อ่า เข่งสองร้อยห้าโลก็คุณผู้ชมอ่า
สองร้อยยี่สิบห้ากิโล
สองร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับวันนี้นะ
น้ำหนักได้ ลองเยอะนะครับ
เดี๋ยวโดบินก่อนครับคุณผู้ชม ผมพอหาหาไม่ตาละผมตาก็ไม่ดีด้วยนะคุณผู้ชม
ได้สองร้อย สองร้อยห้าสิบโลครับ
อ่าสองร้อยห้าสิบโลครับสุทธิคุณผู้ชม อ่าสองร้อยห้าสิบโลนะ
เป็นเงินหกพันสองร้อยห้าสิบบาท
อ่าเป็นเงินหกพันนะครับอ่าเป็นเงินหกพันเออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เขาจะโอนให้นะ หกพันก็ได้คนละสามพันนะครับ แบ่งกับทีมงานนะครับคุณผู้ชมคนละครึ่ง คนเขาเรียกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าคุณผมก็จะเก็บ อ๋อ บินนี่เหรอของนี่ของพี่ เออ นี่ของผม อันนี้ของผมนะคุณผู้ชม อ่ะผมก็กลับไปที่พักอำเภอเมืองต่อไป คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมที่รักไป
โอนโอนบัญชีแน่นอนครับน้อง
ครับโอนบัญชี ก็คงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกดไลค์แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ